You are about to see
สิ่งที่คุณจะได้เห็น คือตุ๊กตา
the most incredible doll
ที่เยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยถูกสร้างขึ้นมา
ever invented. Her name is Poppy,
ชื่อของเธอคือ Poppy และเธอ เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่มีสติปัญญา
and she is the first truly intelligent doll in the world.
ในโลกใบนี้
A little girl can talk.
ถ้ามีผู้หญิงมาคุยกับเธอ Poppy มอบคำตอบให้
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
เธอเป็นตุ๊กตาตัว แรกที่สามารถคุยกับเด็ก ได้
Hard to believe?
ไม่เชื่องั้นเหรอ
Just watch.
ดูนี่นะ Poppy Playtime Poppy นั้นเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักเหมือนกับเด็กผู้หญิงตัวเป็นๆและเธอก็ชอบคุยด้วย สวัสดีหนูชื่อ Poppy และหนูรักคุณ คุณช่วยขัดรองเท้าให้หนูหน่อยได้ไหม แน่นอนสิ Poppy เหมือนกับผู้หญิงตัวเป็นๆ Poppy นั้นต้องดูดีอยู่เสมอ perfect เลย ขอบคุณนะ ผมของเธอก็แข็งมากไม่ร่วงออกมาด้วย และกลิ่นของเธอก็เหมือนดอกไม้ Poppy มีอะไรอยากพูดอีกไหม Poppy หนูเป็นเด็กตัวผู้หญิงตัวเป็นๆเหมือนกับคุณ นี่คือเวลาอะไร Playtime และถ้าคุณอยากดู
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
ว่า ตุ๊กตาที่ดี ที่สุดในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมายังไง
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Playtime Co ขอเสนอการจัด ทัวร์ 2.99 เหรียญต่อคน
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
และในช่วงชั่วโมง หลังจากนี้จะเป็นช่วง เวลาที่ดีที่สุดในโลกนี้
What are you waiting for?
คุณรออะไรอยู่เหรอ
Come visit the factory.
มาเยี่ยม โรงงานของเราสิ
We can't.
Poppy Playtime ให้เสียงภาษาไทยโดย X Gamer ทุกคนคิดว่าสตาฟหายตัวไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อน แต่พวกเรายังอยู่นะ ตามหาดอกไม้สิสวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมคือ Poppy Playtime ใน PlayStation 5 Chapter 1 นะผม ที่จริงก็อัดไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> พอดีแบบเล่นสเปซสปามากไปหน่อย แล้วก็แปลแบบไม่ค่อยได้ด้วย ก็เลยแบบมาเล่นใหม่แล้วก็มาแปลให้ทุกคนฟังนะครับผม
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
สวัสดี ผมชื่อลีส ปีแอร์ ผมเป็น หัวหน้า แผนกจัดการของ Playtime Co
Toy Factory.
โรงงานของเล่น
If you're seeing this,
ถ้าคุณเห็นเทปนี้แสดงว่าคุณคือผู้บุกรุก
then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
ใช่แล้ว เรา เล่นเทปนี้ ลูปไปซ้ำๆหลังจากที่เรา ปิดโรงงานแล้ว
So, trespasser,
เอาละผู้บุกรุกเอ๋ย
just to make you aware,
ขอให้คุณแน่ใจ ไว้
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
ว่าเราภูมิใจกับระบบรักษาการ ของเรามากและการ ดูแลเด็กเป็น อย่างดี แล้วก็ มั่นใจในความปลอดภัยของ
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
เราด้วย อย่าง เช่น โรงงานเนี่ยเต็มไป ด้วยเครื่องต
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
รวจจับความเคลื่อนไหว เมื่อ โดนแล้วมันก็จะแจ้งเตือนไปหมดเลย
And
แล้ว ก็
that's one of the more tame aspects Of our security system. No spoilers.
เอาละไม่ขอ spoil กันนะ
So, you've got my warning.
เอาละคุณได้คำเตือนผมแล้ว
It's not too late to turn around.
ยังไม่สายเกินไปที่หันกลับไปนะ
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth
ผมหวังว่าคุณ จะ หันกลับไปแล้วก็กลับไปคิดนะว่าสิ่งที่คุณทำมันคุ้มเปล่านะ เอากดผิด Playtime Co นี่คือแก๊ปแพ็กนะผม มันติดกับตัวไว้แน่นเลย มีสายรัดที่ติดกับตัวไว้นะผม และสามารถ ยิงไอ้มือนี่เป็นเหมือนลูกปืนนะผม กดยิงเพื่อปล่อยลูกมือนี่นะผม กดอีกครั้งเพื่อเอามันกลับมา สามารถดึงสิ่งของได้ ใช้สับของเล็กๆเท่านั้นนะผม อย่าไปยิงใส่เพื่อนร่วมงานนะ เพราะงั้นอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดได้คือพนักงานเจ็บตัวหรือคอขาดเมื่อกี้แหละ แล้วก็เราสามารถไปพ่วงกับสายไฟฟ้าเพื่อต่อพลังงานได้นะผม ขอบคุณ ขอให้ใช้แก๊ปแพ็กอย่างระมัดระวัง เวลาอะไรเหรอ Playtime Co ไง ให้มันเสียบนี้เสียเนาะ ต้องหาอีก3อัน โอ้ เทปอันหนึ่ง
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
ลิส พวกเขาเก็บกล่องฮักกี้ไว้ตรงไหนเหรอไม่รู้สิฉันบอกนายไม่ได้หรอก จำได้ไหมครั้งสุดท้ายที่หน่วยบำรุงอ่ะได้กวาดล้างสถานที่มาเมื่อไหร่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีใครในบริษัทโง่นี้รู้หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ สาบานได้เลยฉันไม่เคยเห็นกล่องไหนเลย ตั้งแต่พวกเขาเริ่มเอาขยะมาไว้ที่โกดัง ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้จริงสิ
It's a nice
ฉันเข้าใจละมันเป็นโปรแกรมที่ดีโปรแกรมที่มีแบรนด์นะแต่ว่า
It's just hard to be
มันยากที่จะมีความสุขเมื่อหน่วยผลิตมายุ่งยากเรื่องนี้นะ
about it, because we can't find
เพราะเราไม่พบกล่องฮักกี้ง่ายไง
Rich.
ลิส
You're right.
แต่พูดถูก อย่างก็คงงั้นนะ
It's for the
มาสับเด็กกำพร้านะ
I just wish there were less boxes.
ฉันแค่อยากให้มันมีกล่องน้อยกว่านี้
Less would be more.
อะไรที่น้อยกว่านี้มันคงน่าอยู่มากขึ้น
Is that even a word?
มันพูดได้เหรอใช้ได้สิ โอ้ถุงมือใหม่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เศษซากตุ๊กตา
So, Stella,
เอาล่ะสเต ลล่า
what made you want to work at the Playtime Co.
อะไรทำให้คุณอยากทำงานที่เพย์ไทม์คูในโรงงาน
factory?
นี้
Playing with toys when I was young was so magical.
ก็ ตอนฉันยังเด็กฉันชอบเล่นกับตุ๊กตา มาก
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
พอเล่นแล้วฉัน อยากนอนตรงไหนก็ได้เลย
It was such a great feeling.
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลย
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience,
แล้วก็การทำงานที่โรงงานของเล่นเนี่ย มันทำให้
it's a pretty great feeling too.
รู้สึก เหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันนะ
Sometimes though, I really,
บางครั้งคิดว่า ฉันก็หวังว่าฉันอยากย้อนกลับไปได้เหมือน
really wish I could go back.
กันนะ
To being a kid, I mean.
ที่เป็นเด็กครั้ง นะ
And it's weird,
แล้วก็มันแปลกมาก
because
นะเพราะว่า
adults are just kids, but older.
ผู้ใหญ่ก็เป็นแค่ เด็กคนหนึ่ง
I don't think anyone ever really feels like an adult.
แต่แค่แก่กว่าคน นี้ แต่ว่า ไม่มีใครรู้สึกเหมือนโตจริงหรอก
Your body just gets older and older,
ร่างกายแค่แก่ลงแล้วก็แก่ลง เรื่อยๆและจากนั้นก็ตาย
and then you die. Poof! <laughs>
<laughs>
Human bodies just can't stay young forever.
มันร่างกายมนุษย์นี่มันเนี่ยเด็กตลอดไม่ ได้เนาะ
There's things, though,
นั่นแหละประเด็น
like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
ไม่เหมือนกับต้นไม้ที่สามารถอยู่ได้
I mean,
อยู่แก่กว่า มนุษย์อีกนะ
oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young
แล้วคนที่ยังอยู่ตา แก่ที่ยังอยู่นี่ก็ยังเด็กกว่าจริงนะ
to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
เอาละผมว่าเราพูดนอกประเด็นไปหน่อยแล้ว เอ๊ะมัน อ๋อไอประโยคก่อนหน้านี้อ่ะ ฉันว่าคนที่ยังมีอายุมากที่สุดอ่ะก็อยู่ได้น้อยกว่าต้นไม้พวกนั้นเลยโอเคเข้าใจละ และฉันก็คิดว่าทุกคนยังเป็นเด็กได้โอเคเข้าใจประโยคละ ไอ้โอ้โหตก เหมือนที่ดีปิ้นเลย นี่คือลงอะส่วนที่ทำตุ๊กตาขึ้นมาสินะเนี่ย โอ้ มาเป็นสีละ เข้าแล้วออกมาตรงนี้สินะ โอ้มีเลเซอร์ โอ้ต่อตัวแล้ว เหมือนหมาผสมผึ้งหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า เสือลายผสมผึ้งเนี่ย เจ๊ไป โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันดักมันดักมันดัก เออมันดักหน้าได้ไงเนี่ยโอ้โห จะเมฟกันไปแล้ว เมื่อกี้ชนกระแพงมองไม่เห็นทาง อุ้ยแย่ละ เอ้ยเดี๋ยวมันจะมาเนี่ย เหมือนเดินช้าเมื่อกี้ นี่ไง เออ ให้มันรู้ซะว่าไผ่เป็นไผ่ มีเลือดด้วยฮะ
Final log in relation,
บันทึกสุดท้ายเกี่ยวกับ 1006 โปรโตไทป์
Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set,
การประสานงานและความร่วมมือ เห็นได้ชัดว่าอยู่ในทักษะส่วนหนึ่งของ เขา
as well as the skill set of all other experiments of his type.
เหมือนกับทักษะตัวทดลองอื่นใน ประเภทนี้
Though still missing,
แต่แม้แต่ตอนนี้จะ ไม่อยู่ เหตุการณ์วันนั้น
today's events are no doubt in relation to him.
เกี่ยวข้องเขาแน่นอน
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
การหายตัวไปเขาถือเป็นความผิดพลาดของกระบวนการวิทยาศาสตร์ซึ่งไม่ควรเพิ กเฉยแม้แต่ สถานการณ์เดียว
That's why I'm making this log,
นั่นคือ เหตุผลที่ผมถึงบันทึกเทป นี้
so that the same mistake won't be made twice.
เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีก
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
ตัวทดลองในอนาคตต้องอยู่และถูก กำจัดในที่ที่ปลอดภัย
I'm not worried about myself.
ผมไม่ได้ห่วงตัวเอง
One breakthrough and I'll be back.
แต่ ความก้าวหน้าครั้งเดียว
We must forge onwards in the name of science,
แล้วผมจะ กลับมาเราต้องก้าวไปข้างหน้าในนามของ วิทยาศาสตร์
whether those who are beneath us understand it or not.
ไม่ว่าคนที่อยู่ใต้เราจะเข้าใจหรือไม่
End of...
และ ว้าว นายเปิดกล่องให้ฉันแล้ว โอเคก็จบแล้วนะครับกับโปรเจกต์ Poppy Playtime ใน Chapter 1 นะผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์ แล้วอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นค่าสถานฟ้าให้ผมมีเงินใช้จ่ายกันต่อไปนะผม ไว้เจอกันในโปรเจกต์หน้านะผม บ๊ายบาย